CosmeticTalkByBJCSpecialties Podcast ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอาง โดยทีม Cosmetic Ingredients จาก BJC Specialties สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CosmeticTalkByBJCSpecialties ค่ะ เชลีเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักกับน้ำผึ้ง ซึ่งเป็น ingredient ที่อยู่คู่กับวงการเครื่องสำอางมาอย่างช้านาน ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ Home Remedy อย่างน้ำผึ้งผสมโยเกิร์ต มะนาว หรือผงสมุนไพรต่างๆ เพื่อพอกหน้าแบบง่ายๆที่บ้าน หรือจะเป็นเครื่องสำอางสำเร็จรูปตามท้องตลาด ซึ่งทั้งหมดก็เพื่อความชุ่มชื่น จริงไหมคะ ทาง BJC Specialties ของเราก็มี Active Ingredient ที่มาจากน้ำผึ้งเช่นกันค่ะ และแน่นอนว่ามันจะต้องพิเศษกว่าน้ำผึ้งตามท้องตลาด วันนี้คุณพลอย มนสิชา พรหมภาวิไล Technical Sales Representative จาก BJC Specialties จึงหยิบ Ingredient ตัวนี้มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ
วันนี้นะคะ Active ที่เราจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ ก็เป็น Active จากธรรมชาติเช่นเคยค่ะ แต่สำหรับใน EP นี้นะคะ ถ้าเกิดพูดออกไปแล้วทุกคนจะต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยใช้กันมาอย่างเนิ่นนานแล้วก็แพร่หลายมากๆแล้วค่ะ เป็นร้อยๆปีแล้วก็ว่าได้นะคะ ซึ่งตัวที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ค่ะ ก็คือน้ำผึ้งนั่นเองโดยน้ำผึ้งนะคะได้รับฉายาค่ะว่าเป็น Food of Gods นะคะ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าน้ำผึ้งเนี่ยเป็นอาหารจากพระเจ้าที่ประทานลงมาให้มนุษย์ เพื่อใช้ในเรื่องของการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการกินหรือว่าการรักษาโรคอย่างในสมัยกรีกโบราณค่ะ ก็จะมีนักปราชญ์ชาวกรีกนะคะ ที่ชื่อว่าอริสโตเติลค่ะ เขาก็มีการเขียนหนังสือที่เกี่ยวกับน้ำผึ้งเอาไว้ โดยพูดถึงความสำคัญทางด้านการแพทย์ แล้วก็ในเรื่องของการรักษาโรคเอาไว้ค่ะและนอกจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีการนำน้ำผึ้งเนี่ยมาใช้ในการบำรุงผิวพรรณใช้ทำเป็นเครื่องสำอางค่ะ อย่างในอียิปต์นะคะ เขาก็จะมีการนำน้ำผึ้งเนี่ยมาผสมกับ pigment ค่ะเพื่อใช้เป็นอายแชโดว์ค่ะ หรือว่าอย่างในเอเชียของเราค่ะ ก็มีการนำน้ำผึ้งนะคะมาทำเป็นมาสก์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาสก์มือหรือว่ามาสก์หน้านะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการรักษาสิวค่ะ ลดเลือนริ้วรอย หรือว่าลดเลือนการอักเสบต่างๆได้ค่ะดังนั้นนะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่าน้ำผึ้งเนี่ยมีคุณประโยชน์ต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่อยู่กับมนุษย์นะคะ มาอย่างช้านานแล้วค่ะ และยิ่งถ้าเรานะคะสามารถนำน้ำผึ้งเนี่ยมาผ่านกระบวนการที่ดีแล้วก็มีคุณภาพได้ค่ะ จะถือเป็นการเพิ่มคุณประโยชน์เพิ่มความล้ำค่าให้กับน้ำผึ้งได้อย่างเยอะมากๆเลย วันนี้นะคะ เราก็เลยจะขอแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักกับ Active ใหม่ล่าสุดของเราเลยค่ะ ชื่อว่า BlossomHoneyPro ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมีความพิเศษแล้วก็แตกต่างจากน้ำผึ้งตัวอื่นๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาเพิ่งได้รับรางวัล BSB Innovation Award 2020 ที่เป็น Natural Product ค่ะ ใน Category The Most Innovative Raw Material และนอกจากนี้นะคะ เขายังได้รับการรับรองผ่านทาง EcoCert Cosmos ค่ะ และน้ำผึ้งที่นำมาใช้นะคะ เป็นออร์แกนิกที่ได้จากดอกอาคาเซียอีกด้วยค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ เพราะทางผู้ผลิตเนี่ยมีการใส่ใจตั้งแต่วัตถุดิบค่ะ โดยเขาใช้น้ำผึ้งนะคะที่มาจากโครงการ Pro Species Rama ค่ะ หรือว่า PSR ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่อนุรักษ์พืชพันธุ์ต่างๆ รวมถึงสัตว์ที่หายากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์ค่ะ โดยหนึ่งในสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือผึ้งค่ะ เพราะผึ้งเนี่ยมีความสำคัญต่อระบบนิเวศของเราอย่างมากค่ะ โดยหน้าที่หลักๆของผึ้งนะคะก็คือช่วยในเรื่องของการผสมเกสรให้กับพืชพันธุ์ธรรมชาติค่ะ ช่วยในเรื่องของการขยายพันธุ์ รวมถึงเป็นที่อยู่อาศัยและก็เป็นอาหารให้กับสัตว์ต่างๆ ค่ะ ดังนั้นเนี่ยทางโครงการ PSR นะคะเขาก็เลยมีการรณรงค์ให้ชาวสวนรวมถึงพืชที่สนใจค่ะ หันมาปลูกพืชที่เป็นมิตรกับผึ้งเพื่อชดเชยระบบนิเวศต่างๆของผึ้งที่ถูกทำลายไปค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะคือผู้ผลิตของเราค่ะไลปอยคอสเมติกนะคะเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของโครงการนี้ด้วยค่ะ และอย่างที่มีเกริ่นไปแล้วนะคะว่าตัว BlossomHoneyPro เนี่ยค่ะ เราเป็นน้ำผึ้งออร์แกนิกที่ได้จากดอกอาคาเซียนะคะ เหตุผลที่เราใช้อาคาเซียค่ะ เพราะว่าเรามีการทำวิจัยแล้วค่ะ พบว่าน้ำผึ้งที่ได้จากดอกอาคาเซียเนี่ยค่ะ จะมีปริมาณของสารสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟรุกโตสหรือว่ากลูโคสเนี่ยมากกว่าน้ำผึ้งที่ได้จากพืชอื่นๆนะคะ รวมถึงพวกสารที่ก่อให้เกิดการแพ้การระคายเคืองต่างๆเนี่ยในดอกอาคาเซียก็จะมีน้อยกว่าด้วยค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาดูคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งกันบ้างค่ะ ซึ่งน้ำผึ้งเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวได้นะคะ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวต่างๆของเราค่ะ และยังช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้น ช่วยเพิ่มความสามารถในการกักเก็บน้ำในผิวของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ น้ำผึ้งเนี่ยช่วยในเรื่องของการ plumping ได้ค่ะ คือจะเข้าไปช่วยเพิ่ม osmotic pressure นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเต่งตึงมากขึ้นนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะทางผู้ผลิตเนี่ยยังมีการทำทดสอบค่ะ เพื่อยืนยันประสิทธิภาพของตัว BlossomHoneyPro โดยการทดสอบแรกนะคะ จะเป็นการศึกษาประสิทธิภาพของ BlossomHoneyPro ค่ะ ในเรื่องของการช่วยเพิ่มพลังงานแล้วก็บำรุงผิว ซึ่งจากผลทดสอบนะคะ พบว่า BlossomHoneyPro ที่ 0.6% ค่ะ สามารถช่วยเพิ่ม cell proliferation นะคะ แล้วก็เพิ่มการทำงานของ metabolite ค่ะ ได้ถึง 20% เลยค่ะและการทดสอบต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นการทำ demo ค่ะ เพื่อแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของตัว BlossomHoneyPro นะคะ ในเรื่องของ Osmotic Pressure ค่ะ แล้วก็การช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเต่งตึงขึ้นมาค่ะ โดยเขาจะใช้ถุงนะคะที่มี semi-membrane อยู่บริเวณ 2 ฝั่งค่ะ จากนั้นเนี่ยภายในจะบรรจุตัว BlossomHoneyPro นะคะ เทียบกับตัว Aloe Vera Gel ที่เป็น control ค่ะโดยเขาจะใช้ถุงที่มี semi-membrane อยู่ทั้งสองฝั่งด้านข้างนะคะ และภายในเนี่ยบรรจุตัว BlossomHoneyPro ค่ะ เทียบกับ Aloe Vera Gel ที่เป็น control นะคะ จากนั้นเขาจะนำไปแช่ในน้ำกลั่นค่ะ เพื่อดูประสิทธิภาพในเรื่องของ Osmotic Pressure กันค่ะ พบว่าเมื่อเวลาผ่านไป 6 ชั่วโมงนะคะ ถุงฝั่งที่มี BlossomHoneyPro ค่ะ มีความเต่งตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นเลยนะคะว่า BlossomHoneyPro เนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้จริงๆค่ะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความสามารถในการกักเก็บน้ำให้กับผิวของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยค่ะ มีความเต่งตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ BlossomHoneyPro เนี่ยจึงสามารถนำไปลงใน Product ได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่ะ ช่วยบำรุงผิวนะคะ ช่วยเรื่องของการ plumping ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งในที่บริเวณหน้าบริเวณตัวรวมถึงริมฝีปากก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาค่ะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าขอตัวอย่างเพื่อนำไปทดสอบได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณพลอยที่มาแชร์ข้อมูลดีๆ ให้กับคุณผู้ฟังของเราในวันนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ BlossomHoneyPro Active Ingredient ที่มาจากน้ำผึ้งออร์แกนิกของดอกอากาเซียหรือดอก Black Locust มาพร้อมกับ Cosmos Certified รับรอง แถมมาจากองค์กร Pro Species Rara ที่ใส่ใจเรื่องระบบนิเวศของผึ้งอีกด้วย ช่วยเติมความชุ่มชื้นและฟื้นบำรุงผิวทำให้ผิวอิ่มฟูและเต่งตึงขึ้น นอกจากจะดีต่อผิวแล้วยิ่งดีต่อสิ่งแวดล้อมทำให้คุณได้รักผิวและรักโลกไปพร้อมๆกันค่ะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะว่าทาง BJC Specialties ของเรากำลังจะมี Record Webinar ในหัวข้อ Swiss Organic Introduction เร็วๆนี้ ซึ่งจะมีการแนะนำ Organic Ingredients ที่มี Cosmos Certified หลากหลายสินค้า รวมถึง BlossomHoneyPro รอติดตามได้จาก Sales ของ BJC Specialties หรือทาง Facebook Page @CI Specialties ในระหว่างนี้ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของ BlossomHoneyPro สามารถ inbox มาได้ที่ Facebook Page @CI Specialties หรืออีเมลมาที่ infocispecialties@bjc.co.th ได้เลยค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัย หรือต้องการติชมให้กำลังใจพวกเราสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างค่ะ พวกเรายินดีรับฟังและนำไปปรับปรุงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง CI Specialties และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะ สามารถเข้าไปติดตามอัปเดตข้อมูลต่างๆ และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page @CI Specialties ส่วนใครที่เป็นลูกค้าของ BJC Specialties อยู่แล้ว สามารถติดต่อกับเซลล์ที่ดูแลได้โดยตรงเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ